สวัสดีครับผมสัน.บางคลานสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็ สมาชิกที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ นะฮะที่ติดตามผมไว้ด้วยนะครับ วันนี้มีพระมานำเสนอ อยู่ประมาณ 9 องค์นะครับนะเดี๋ยวมาดูองค์แรกกันนะครับ มีใครเผื่อมีใครชื่นชอบก็แนะนำขึ้นมาแล้วก็ทักทายแอดไลน์ผมได้นะครับ อันนี้ เป็นสายสะพานสูงนะครับนะฮะ พระพวกนี้ผมได้มาก็ ไม่ได้แม่นอะไรนี่ได้มานานแล้วนะครับ ก็มาให้ชมกันนะครับเผื่อมีท่านใดชื่นชอบไปต่อได้นะครับ ราคากันเองนะครับไม่แพง นะครับราคาผมตั้งท่านปิดนะครับก็ ไหวเท่าไรราคา อยากซื้อเท่าไหร่นะครับนี่องค์ที่2นะครับ พระปิดตานะครับลองดูนะครับเผื่อท่านใดชอบนะครับ นะฮะ นะครับ วันนี้ปิดตาเยอะหน่อยนะครับหลายองค์ก็เป็นพระเก่าๆที่ผม เช่าได้มานานแล้วนะครับอันนี้ซุ้มกอ นะครับ ลองดูนะครับ เผื่อ มีท่านใดชื่นชอบก็ ทักผมมาเลยครับชอบก่อนนะครับแล้วค่อยทักมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็มี หลวงพ่อโตนะครับได้มาเมื่อวานนี้ นะครับ นะฮะนี่ลงรักปิดทองเก่านะครับ ลองดูนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับเพราะบางทีพระพวกนี้ก็ไม่ใช่สายผมนะครับแต่ว่าท่านใดชื่นชอบก็ทักทายผมขึ้นมาเข้ามาแล้วกันนะครับก็ไม่แพง นะครับถ้าชอบนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับนะ ดูให้ชอบก่อนนะครับ นี่วัดกระชาย นะครับวันนี้เน้นไปทางเนื้อดินนะครับผง วัดกระชายครับ นะ ดูให้ชอบก่อนนะครับนะ ดูให้ชอบก่อนนะครับราคาเบาๆครับ นะอันนี้ปุสุกเหรียญปุสุก นะฮะ มีท่านใดชื่นชอบก็ทักทายมานะครับ นะองค์สุดท้าย เป็นหลวงพ่อเงินนะครับพ่อเงิน นะครับเป็นหลวงพ่อเงิน ดูให้ชอบก่อนนะครับดูให้ชอบก่อน นะครับเก่านะครับพิมพ์5ชาย อันนี้5ชายครับ5ชาย ก็ทักทายผมขึ้นมาได้นะครับนะเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ ถ้าผม ตอบได้ทันเลยผมก็ตอบเลยแต่ว่าท่าน ทักทิ้งไว้แล้วกันนะครับนะฮะ นะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะไปเร็วนิดนึงนะครับนะ เพราะว่า อัดนอกสถานที่นะครับ นะฮะ ก็ไปเร็วนิดนึงนะครับ ก็ดูให้ชอบนะครับนะฮะ ซื้อแล้วจบนะครับนะฮะ ผมเปิดท่านปิดนะครับดูให้ชอบก่อนนะครับ นะใครจะเหมาเลยก็ได้ครับไม่ว่ากัน นะครับนะลองดู นะครับ ราคากันเองครับ สไตล์สันบางคลานนะครับ พระแท้ไม่จำเป็นต้องเช่าแพงนะครับ นะเอาให้ชอบก่อนนะครับแล้วก็ทักผมมาแล้วกัน นะองค์นี้ สวยมากครับ ครับสวยจริง ลองดูนะครับ วันนี้ผมสันบางคลาน ขอไปก่อนแล้วกันนะครับ ลืมไปนิดนึงนะครับใคร ที่จะทักทายผมก็ add เฟซบุ๊กก็อาชิตพลพ้นทุกข์แล้วก็ไลน์ก็0889595294นะครับนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ